อุ้ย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 ทำไมคนเกาเกาหลีน่ารักจังวะ
อันนี้คือ
มึงมึงเห็นอะไรแวบๆตอนแรกปะ
ไม่เห็นเลยมองไม่ทัน
ด้วยด้วยด้วย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราช่อง
สวัสดีครับ
FADSAYONG Channel ครับผม
Channel ครับผม
วันนี้เรามาส่องสาว TikTok อีกแล้วครับผม ระแวงไหมนี่
กูไม่เคยกลัวอยู่แล้วเราไม่มีกล้องกูไม่เคยกลัวแล้ว
อ้าวมองอะไรอ่ะ
ไม่มีคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ไม่มีคลิปนี้
มองอะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
ไม่มีโอ้คลิปแล้วโดนไปชุดใหญ่เลยเนาะยังได้ก่อนอ่ะต่อต่อใจมันได้
เออ อ่ะ สเปคอะไรดีกว่าอ่ะ
อ่าสเปคเรานี้คือสาว
ต่าง
เออ
ชาติเออบอลีเรามีหลายเชื้อชาติมาให้ดูครับ
ใช่เราก็ประมาณต่างชาติลูกครึ่งเราก็เอามาหมดอะตาม step ก็คือเห็นสวยสวยไม่ได้อะอันนี้คือแบบหล่อ
ต่างชาติก็ดีเหมือนกันนะนี่
ต่างชาติก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยระวังวะดิ
โอ้ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
อ่ะโอเค ไปคนแรกเลยไม่ต้องรอช้า
เออ
ไอ้ท้ายคลิปที่แล้วนี่คือการแสดงเนาะ
อ่าท้ายคลิปที่แล้วการแสดง
อืม
อืม
<laughs> อย่างชอบเลย
แสดงเก่งนะเนี่ยเราอ่ะ
ไปมาครับคนแรกเลยไม่ต้องรอช้าโอ้ยัง
อู้หู ยังเลยโอ้โหคิวโคตรเยอะ
จะจะโอ้ จะจะโอ้ อันนี้คนเขาคนเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยภาษาเนี่ย
เกาหลี
เกาหลี
ใช่แน่นอน
อยากได้แฟนเป็นคนเกาหลีเลยอะ
เอ้
เบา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 พักไว้บ้างเออพักไว้บ้าง
ย หลายใจเนาะเดี๋ยวคนไทยเดี๋ยวเกาหลีเดี๋ยว
อะไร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 โอ้โอ้ย
อ๋ออ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เย
เย็ด้เอาอ่ะ
slow แล้ว slow slow แบบ
ไม่ไม่นะกูว่าไม่นะ กูว่าไม่นะไม่นะมันมันใกล้ละใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
อุ้ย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 ทำไมคนเกาเกาหลีน่ารักจังวะแฟนกูก็น่ารักธรรมดาแหละอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
อืม
นี่ โอ้ยเสียงหาย
อะไรจัดหน่อย
โคตรได้ฮะเล่น
ลิซ่าของจริงเหรอ อือหืออุ้ยน่ารักว่ะ อุ้ย
อืม อื
I love you in Korea
อ
โอ้โหตารางเฮ
สลางเฮแปลว่า
เฮ้ยกัดฟันด้วย
อุ้ย
เป็นคนต่อไปดีกว่า
อ
อื ม
ม โห
น่ารักจัด
โอ้โห
โอ้
อันนี้อันนี้คือ
ไม่ได้อันนี้กูไม่ยอม
ตกใจที่เขาเต้นเหรอ
อืมสวย
อ๋อ
คิดว่าน่ารักเกิน
โหดู คือแบบในไทยไม่มีแบบนี้ละครับ
ไอ้คือแบบ
ทำไมวะแล้วแฟนมึงอ่ะ
เออบัส
เฮ้ยไม่พูดดิวะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคก็ดูดิไม่เคยโกงอยู่แล้วไอ้บาสอ่ะ
เอากูแค่พูดว่าในไทยไม่มีแบบนี้
ใช่ไงมันจะมีได้ไงมันต่างประเทศ
เออ
เออ
อุ้ยเอาเอาใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น โอ้โห
โหดู
โอ
ดูหน้าดิทุกคน
้ยโอ้ย
โอ
ดูหน้าดิทุกคน
้ยโอ้ย
แม่งโคตรแดง
อุ้ยอุ้ย อืมอืมไอ้โบ๊ท
ฝันน่ะฝันน่ะ
อีกสักคลิปไปอุ้ยอุ้ยล้านหกคืออะไรอะ
อะไรลิ้นลิ้นกูเห็น
อะไรลิ้นลิ้นอะไรลิ้นลิ้น
อะไร
อะไร
ไอ้ว่ามึงเป็นอะไร
ไม่กูทำตามเขาเนี่ย
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เป็นเอามากเป็นเอามากนะครับ
กูไม่เกี่ยว
อืม อืม
มันคือกระจกเหรอวะ
โอ้โห
น่ะมึงดูดิก็เขาทำอ่ะโอ้เนี่ยกูทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ วะ
เสียงดีด้วย
วะ วะเสียงดีด้วยเอาเฮ้อะเอาเฮ้อะ
อันนี้ประเทศอะไรรู้วะ
ไม่รู้
มีเขามีมีมีบอกวะไม่มี
โอ้ยขนลุกต่อ เย้อืม
โอ้โห
อืมโอ้ยเขาชูเขาเขาชูเอ้ย
อะไรอ่ะ เขาเขาชูกี่นิ้ว
เขาชูกี่นิ้วครับเมื่อกี้
อะไรโบ๊ทโอ้ย
เปล่าไม่มีอะไร
กูมองทันอยู่
ไม่เขาชูนิ้วกลาง
เขาชูนิ้วนิ้วกลางอะไรเขาชูนิ้วชี้
อ๋อเออชูนิ้วกลาง
มึงมึงตาไม่ดีละมึงตาไม่ดีละ
แสดงว่ามึงไม่ได้มองนิ้วกันผมคนดีผมมองนิ้ว
นี่นี่นี่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน ติดแน่
เนี่ยเขาชูเขาชูนิ้วอะไรเขาชูนิ้วอะไร เนี่ย
เยอะว่ะ เขาไม่ได้ชู
แต่แต่มึงไม่ได้มองไงมึงไม่ได้มองนิ้วไง
กูมองตลอดนะเว้ยมองนิ้วอะไร
โอ้โห
กูอย่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โบ๊ท
อืม
เปิดผมหน่อย
อืม
เป็นอาม่านะครับอุ้ย
ไปดีกว่าไปต่ออู้ เจ้าหมีน้อย กูอยากเป็นหมีเลยว่ะ อือชัดชัด อืมหมีชัดชัดนิ่งทำไมอ่ะ
ก็มึงบอกอยากเป็นหมีแล้วใครจะอยากเป็นเหมือนมึงล่ะโอ้โห ดักซะอย่างนี้
โอ้โห
ไอ้โบ๊ทมึงเป็นคนเลือกคลิปใช่ไหม กูยังชอบเลยไอ้เหี้ย
ทำไมเป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกมองไม่ทันเลยอยู่เองอ่ะมองไม่ทันเลย
ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไร
มึงทำไมดีวะ
ลนลนลนละคนละไป
หูโคตรดีอะครับ
นั่นแหละโอ้โห
อะไรเขาให้ดูท่าเต้น
โอ้โห
เอา
เฮ้ย
กูไม่ให้ตัดออกนะกูไม่ให้ตัดออกนะ
โอ้คนก็ดูท่าเต้นกันนะเฮ้ย
กูก็ไม่ได้ให้ตัดออกสักหน่อย
โอ้โห กูไม่ให้ตัดออกนะ โอ้ย
แต่มึงนิ้วมึงไวมากเลยว่ะ
ไม่มีเสียงเยอะ
อืม โอ้ อืม อืมปวดหลัง เฮ้ย
เฮ้ยคิดต่อไปคิดต่อไป
คนต่อไป เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆแรกๆอะไรแวบ
โอ้โห
อุ้ยกัดปากกัดปงกัดปาก
โอ้ย
มึงมึงเห็นอะไรแวบๆตอนแรกปะ
ไม่เห็นเลยมองไม่ทัน
ด้วยด้วยด้วย
อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เฮ้ยมองไม่ทันขออีกรอบขออีกรอบ
เฮ้ยไม่เอาเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลย
กูพลาดแล้วกูพลาดแล้วเมื่อกี้กูพลาดแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
จิ้มลูกอ่ะ
โอ้โหเฮียโมแม่งจิ้มก่อนกูไอ้สัส
โอ้ สองรอบแรกกู
อะไร
กูได้ยินกูได้ยิน กอกอออกไปจิ้มรูปอ่ะนะ
อ๋อเออให้มันอยู่ใน
เธอขอดูอันนี้หน่อย
อันเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถักโปงถักเปีย คลิปนี้ไม่ต้องพูดถึงลิขสิทธิ์ครับพี่น้องไปคนต่อไปดีกว่า
เฮยโย
เฮ้ยโยเฮ้ยอันนี้อันนี้ลูกครึ่งลูกครึ่งไทยลูกครึ่งไทย
เฮ้ยโอ้โหลูกครึ่งด้วย
อืมอยู่จังหวัดอะไรครับ
จะล่อนจริง
เอ้า
นีน่านีน่า
มันคือการแสดง
นีน่าเนี่ยกูรู้จักเนี่ยนีน่า
เออ
อันนี้นะกูว่าอ่านออกไอ้สัตว์
เออโน
ลิขสิทธิ์ละ
พอพอกูกูเป็นหมา กูเป็นหมาเองแหละ
เสียงอันนี้อ่ะ
กูยอมเป็นหมาเลย
แผลหนูเป็นแผล
อยากเห็นอยากให้แฟนโวตเห็นจริงๆอ๋อ
กูไม่มี ไปต่อ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อืมลิขสิทธิ์ครับพี่น้องคลิปนี้ไม่ต้องเอาแล้วเงินอ่ะทำไมอ่ะทำไมมึงเป็นคนเงี้ยบาส
ไอ้เหี้ยมันผมแม่งจิ้มไหวจัดเลยอะ
โอ้ยโอ้ยมึงดูมึงดู
ดูแต่เอวอ่ะ มาถึงมึงอ่ะดูแต่เอวอ่ะ
โอ้มึงดูอ่ะมึงดูเอามึงดูเอามึงดูเอา
แต่เก่งอ่ะยอมได้เก่ง
อันนั้น อ๋อ
เก่งเก่งเก่ง
อีกสักคลิปป่ะอีกสักคลิปป่ะเอาแบบว่าเป็นคนดีกับเขาอะ บะ
ก็เก่งอยู่ดีอ่ะ
กูว่า กูจะเป็นคนดีก็ไม่ได้อ่ะโอ้โหคนดอกป่วย
แค่มุมนี้ยังสวยอะครับ
เจนนี่โอ้ไอ้เชี่ยสวยจัด
โอ้ โอ้ดูดูคิ้วดิดูคิ้วดิดูปากดิดูจมูกดิดูตาดิโอ้โหดูหูดิโอ้โหดูคางดิดูคอดิ
อย่า โอ้โห กูกูดูดวงอนาคตเขาได้เลย
เขาเป็นเมียกู
คือแย่งกูเล่นน่ะกูงงแง งงแง
อ๋อ เอาไม่ไม่เอาใช่เหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอองงแง
กูไม่รู้นะเนี่ยเอ้า
โอ้ไงอะไรของกูนั่นเนี่ย
เอ้า
งงแงเฮ้ย
แผลกับพื้นมาเดี๋ยวกูยกให้
อุตส่าห์ชงมา
แทงกับพื้นเดี๋ยวกูยกให้
แผลกับพื้นเลยเดี๋ยวกูชงให้เอ้ยไอ้บ้าจะนั่งมั้งเออเอาเลย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้จริง
เฮ้ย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 มามามากันนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอกูลืมกูลืมกูลืม
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยมึงก็แย่งแย่งกันไปเถอะ ขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบ
ไป มามาเข้าเลยเข้าเลย
โอ้ยังไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้แบบมองไม่มองไม่ทันน่ะ
เข้าเลยโอ้ยเหี้ยไหนไอ้ไหน
โอ้ดูอันนี้ก็ได้ดูนี้ก็ได้ดูนี้
ไอ้ไหน
โอ้ย
ก็ได้ ดูนี้ เอ้า
เอาลูกครึ่งลูกครึ่ง
เอา
ใช่เหรอ
อาการรักเธอ
ไอ้อย่างงี้เลยครับเอาไปเลยเอาใจพี่เลยครับ
อะไรเฮ้ยไม่ใช่กูชกไอ้สัตว์ชก
ใช่เหรอ
ให้ไปเลยสามดวงเอาไปให้เขาเลือก
โอ
อ๋อ้
กูอยู่แล้วแหละเขากูอยู่แล้วแหละอุ้ย
เอาคนลูกครึ่งเหรอ
มันใจสูง
ไอ้บ้าเอ้ยอุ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 ้ย
อุ้ย โหมือไหวอะเนี่ย
ไอ้โบจิ้มมันเนี่ยจริงอ่ะ
อือหือ
อะไรบัส
อันนี้ก็น่าจะดีนะ
เปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เชี่ยน่ารักเกินไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้
โอ้ไม่ไหวละ
มาเป็นเพลงเลยกู
มันจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
อะไรอะไรเอาเอาล่าสุดเลยนะ
มันน่าทุกอันเลยว่ะ
น่ารักอะแหละ
น่าน่าดู
ใช่น่าดู
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเพลงเดิมอีกแล้วโอ้โห เนี่ยให้กูรู้ให้กู
อะไรมันผ่านกูเนี่ยมึงยกอันนี้เลยโอ๊ยเฮียโบ๊ท
โอ๊ย โอ้ยแรงจัดทะลุทะลุ
เนี่ยแหละถ้ามันได้เล่นทุกคนไม่ต้องเล่น
ใช่ใช่
ใช่
เอาไปเลยเอาไปเลยอย่างนี้เอาไปเลย
ถ้ามันได้เล่นอ่ะ
มันคือการแสดงเว้ย
คือเอาจริงๆว่ะผมไม่ต้องอยู่ในกล้องก็ได้อ่ะ
เฮ้ยดูมากี่คลิปแล้วนะคนเนี้ยคลิปหนึ่งคลิป
โอ้โหคลิปหนึ่ง
ดูคลิปที่สองไป
ไอ้โบ๊ทนานนะคนนี้นานนะ
ขอจองได้ไหม
จองไหนไหม
จองได้
จองไหน ทุกคนครับว่าไงครับ ไอ้โบ๊ทมันเล่นเยอะนะ
เจอเหมือนเหมือนรอบที่แล้วไอ้พัดว่าไงอะไรเงี้ยไม่ไม่มี
เอา เอาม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 า
ไม่มีเลย
เอามามา
เอาไม่มีเหรอ
เฮ้ย
ไอ้บ้าว่าไงบ้าว่าไง
จองจองจอง
กูจะส่งให้บ้านเล่นแล้วหน่อย
หมดคนสุดท้ายแล้วโอ้จบจบคลิปนี้จบแล้วคนสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่เหรอไม่ยังไม่ได้ดูใครเลยเนี่ย
เอาที่ที่กูดูดูมาของมึงทุกคนเลยนะ
อืมหมดแล้วหมด
โอ้โห
ไม่มีเลยเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้วดูดิ
นะ
เนี่ยโอ้หมดแล้ว
อุ้ยกล้ามใหญ่ว่ะดูสักหน่อยสักหน่อยแถมแถม
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อืมโอเคครับจบแล้วครับ
เอ้า
เอาสรุปไอ้บ้าไม่ได้เลยสักคน
แล้วแบ่งแบ่งกูปะแบ่งกูได้สักคนไหมแบ่งกูสักคนไหม
ฮะ ของแบบนี้มันให้
ให้กูสักคนละเอาคนนี้ขอขอขอคนนี้อะ
ของแบบนี้มันให้ยากว่ะ
โอ้โห
ของนี้ให้ยากว่ะจริงๆก็ถามเขาเขาเขาอยากไปหรือเปล่าก็คือเขาอยู่ในสต็อกกู
เอาเกาหลีเกาหลีอะเกาหลีก็ให้ให้กู
เกาหลีอะไรเกาหลีอะไรกูกูอ่านแล้วชอบกูหยุดอ่านแล้ว
อ๋อ เกาหลีให้กู
เกาหลีอ่ะให้เกาหลีคนเดียว
อ่าเกาหลีกูได้เกาหลี
ให้เลือกคนเดียวให้เลือกคนเดียวใน
ฮะ
อ่า
เก้าเก้าคนเมื่อกี้
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โอเคครับ
เก้าคนเมื่อกี้นี่กูได้มาหนึ่งคน
คนหนึ่งดิคนหนึ่งคนหนึ่ง
ไม่ได้
ไอ้บอสไม่เจ็ดละ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 
คนหนึ่ง
กูได้คนแรกอะ
อะไรก็บอกว่าไม่ให้ไง
หมีหมีหมี
มึงจะเซาซีทำไม
โอ้ยจริงจังเขาหมดจริงจัง เขาหมดจริงจัง กูไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
หมีหมีคนที่สี่ใช่ไหม
เออ
เออ
อ่ะหมีหมีอ่ะหมีไม่ให้
หมีหมี โอ้
ถามเฉย
อ่ะเสื้อเสื้อม่วงเสื้อม่วง
ไม่ได้โอ้บ้าหรือเปล่าโอ้โห บ้าถามว่าเขาอยากไปหรือเปล่าตอนเนี้ยคือจิตใจเขาอยู่กับกูหมดแล้วแหละอืม
คนสุดท้ายนี่ไม่ให้ไม่ได้เลย
บ้าหรือเปล่าโอ้ของใครใครก็หวง
ไอ้ผมผมมองกล้องนู้นนะผมมองกล้องนู้นนะกูตั้งไว้ตรงนู้นนะมึงเห็นเนาะ
เนี่ยมุมกล้องเนี่ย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 แฟนมึงดูอยู่เนี่ย
ก็ไม่เยอะกูมีแฟนด้วยเหรอ
เอ้ย
อ๋อ
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าแฟนผมคือใครเม้นกันมาเยอะ
<laughs> มันคือการแสดงครับทุกคนจบคลิปก็คือไอ้โมก็คือคนดีเหมือนเดิม
ดีนะยังแบ่งเพื่อนคนแบ่งแบ่งไปคนละคนนะไม่งั้นมึงมึง
ฮะ
นี่แบ่งเหรอที่ไหน
อ่ะ
แบ่งแล้วเหรอ
ได้หนึ่ง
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 ไม่ได้
เอาก็ให้หมีไงเออให้
อ๋อ ขอบคุณ
ให้หมีมันให้หมีแต่ไม่ให้คนมันให้หมีได้ไหม
ให้หมี
มึงต้องแยกแยะนะหมีกับคน
แล้วหมา
หมาของกู
เอาทั้งหมีเอาทั้ง
เยี่ยคนของกู
ไม่ไม่ไม่ใช่พูดผิดหมาคือกู
อ๋อ
อืมไปดีกว่า
เฮ้ยพอดีกว่าพอดีกว่า
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่ง
แล้วก็กดติดตาม ไอ จี
พวกเราด้วยนะครับ
แฟนเพจ
ไอ จี เอส เอ นี่อะไรล่ะ ไอ จี
เฮ้ยติดตามไอจีพวกเราด้วยนะครับ
เฮ้ย slow slow
สโลที่อะไรวะ เฮ้ยใกล้ละเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ จังหวะจังหวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อืม
อุ้ย
อืม
แม่งตี มาตีหนู
แผลแผลกับพื้นแผลกับพื้น
ผมไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะครับ
ไม่สนับสนุนอุ้ยเฮียนเอาไหนบอกไม่สนับสนุนไง
โอ้ย
กูใช้สามนิ้วตีเลย
ทำไมเจ็บแหวนวะ
อ๋อ
กูใช้สามนิ้วตีเลย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยไปเถอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
อะไรอะไรมือมึงอะ
มึงไม่เคยเรียนลูกเสือสาม
เอาปิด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 